เซลเซลคาดการณ์ iPhone SE 4 อาจมีความเสื่อมของราคาเร็วและสูงมาก Apple ซื้อบริษัทสตาร์ทอัพ Darwin AI ก่อนผลักดัน Generative AI ใน iOS 8 สรุปข่าวลือเกี่ยวกับ Smart Ring ของ Apple iFixit หรือส่วนประกอบ MacBook Air รุ่นชิป M3 ให้ชมแล้ว ติดตามพร้อมข่าวอื่นที่น่าสนใจ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ เอ็มซ่า Channel รีวิว มาติดตามเรื่องราวข่าววงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจด้วยกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้กับผมต้นกล้า พิเศษตอนนี้คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อ iPhone ราคาพิเศษได้ โดยจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ เซลเซลคาดการณ์ iPhone SE 4 อาจมีความเสื่อมของราคาเร็วและสูงมากเมื่อเทียบกับรุ่นพรีเมียมของ Apple เซลเซลออกรายงานถึงการคาดการณ์ของราคา resale iPhone SE 4 ที่เหมือนว่าอาจจะลดลงอย่างสูงเมื่อเทียบกับมูลค่าของรุ่นพรีเมียมของ Apple เองครับ ตามรายงานบอกว่า iPhone SE ในรุ่นเก่ามีค่าเสื่อมของราคาที่เร็วและสูงมากเมื่อเทียบกับรุ่นเรือธง ซึ่งใน iPhone SE 3 ที่เปิดตัวในเดือนมีนาคมปี 2022 ก็มีมูลค่าลดลงมากถึง 42.6% ภายในเดือนแรกหลังการเปิดตัวครับ iPhone SE 3 อัตราความเสื่อมของราคาแตกต่างจาก iPhone 13 อย่างสิ้นเชิง เพราะมีการลดไปเพียง 18.7% ในช่วงเวลาเดียวกันเท่านั้น แถมผ่านไป 3 เดือนมูลค่าของ iPhone 13 ก็ยังคงอยู่เหมือนเดิม ต่างจาก iPhone SE ที่ยังคงลดราคาอย่างต่อเนื่องครับ ข่าวลือต่างๆของ iPhone SE 4 ก็มีการคาดการณ์ว่าจะมีค่าเสื่อมของราคาสูงกว่ารุ่นระดับสูงของ Apple เหมือนกับ SE รุ่นก่อนๆสำหรับ iPhone SE รุ่นที่ 4 คาดว่าจะเปิดตัวในปี 2025 โดยจะใช้ดีไซน์ที่คล้ายกับ iPhone 14 ที่เป็นหน้าจอรอยบาก Panel OLED ขนาด 6.1 นิ้ว รองรับการใช้ Face ID แทนที่ Touch ID เป็นครั้งแรกในตระกูล SE ทั้งยังเปลี่ยนมาใช้พอร์ต USB-C และได้ปุ่ม Action ด้วยครับ ที่มา MacRumors Cell Cell Apple ซื้อบริษัทสตาร์ทอัพ Darwin AI ก่อนผลักดัน Generative AI ใน iOS 8 Apple ซื้อบริษัทสตาร์ทอัพ Darwin AI ทำให้มีทีมงานหลายสิบคนที่มีความเชี่ยวชาญด้านปัญญาประดิษฐ์ กลายเป็นพนักงานของ Apple โดยคาดว่าการซื้อกิจการในครั้งนี้เกี่ยวข้องกับการผลักดันเทคโนโลยี Generative AI ของ iOS 8 ที่กำลังจะเปิดตัวในงาน WWDC 2024 เดือนมิถุนายนนี้ แหล่งข่าวรายงานว่าระบบของ Darwin AI จะช่วย Apple ในการทำงานด้าน AI บนอุปกรณ์แทนที่จะประมวลผลบนคลาวด์และยังมุ่งเน้นไปที่เทคโนโลยี AI สำหรับการผลิตและการใช้ห่วงโซ่อุปทาน Darwin AI ได้พัฒนาเทคโนโลยี AI สำหรับการตรวจสอบส่วนประกอบด้วยสายตาในระหว่างกระบวนการผลิต และให้บริการลูกค้าในหลากหลายอุตสาหกรรม แต่หนึ่งในเทคโนโลยีหลักคือการทำให้ระบบปัญญาประดิษฐ์ที่มีขนาดเล็กลงและเร็วขึ้น งานดังกล่าวอาจเป็นประโยชน์กับ Apple ซึ่งเน้นไปที่การใช้งาน AI บนอุปกรณ์มากกว่าในระบบคลาวด์ทั้งหมด นอกจากนี้อเล็กซานเดอร์วง นักวิจัย AI แห่งมหาวิทยาลัยวอเตอร์ลู ซึ่งช่วยสร้างธุรกิจ Darwin AI ได้เข้าร่วมกับ Apple ในตำแหน่งผู้อำนวยการในกลุ่ม AI โดยเป็นส่วนหนึ่งของข้อตกลงในการซื้อบริษัทในครั้งนี้ ที่มา 9 to 5 Mac สรุปข่าวลือเกี่ยวกับ Smart Ring ของ Apple Apple ถูกลือว่ากำลังพัฒนา Smart Ring หรือแหวนอัจฉริยะ ถึงแม้จะยังไม่มีความชัดเจนว่า Apple ให้ความสำคัญกับโครงการนี้มากน้อยขนาดไหน แต่ทีมงานจากเว็บไซต์ได้รวบรวมข้อมูลทุกอย่างมาให้แล้ว ความสามารถของ Smart Ring จาก Apple คาดว่า Smart Ring ของ Apple จะทำงานเกี่ยวข้องกับการดูแลสุขภาพเช่นเดียวกับ Apple Watch โดยรองรับฟีเจอร์ติดตามอัตราการเต้นของหัวใจ กิจกรรมการนอนหลับ และอัตราหายใจ อย่างไรก็ตามจากสิทธิบัตรของ Apple ที่เคยยื่นจดไว้ก่อนหน้านี้ แสดงให้เห็นว่า Apple มีแนวคิดใช้ประโยชน์จาก Smart Ring ในด้านอื่นมากกว่าสุขภาพ ไม่ว่าจะเป็นการควบคุม iPhone หรือ iPad โดยไม่ได้สัมผัสหน้าจอ และมีสิทธิบัตรที่แสดงให้เห็นว่า Apple จะติดตั้งจอแสดงผลแบบสัมผัสขนาดเล็กไว้ใน Smart Ring เพื่อควบคุมทีวีหรือแท็บเล็ต นอกจากนี้ยังมีสิทธิบัตรอีกฉบับที่ฝัง MFI ไว้ใน Smart Ring Apple Watch vs Apple Ring Apple Watch ในปัจจุบันเป็นอุปกรณ์ติดตามสุขภาพที่ยอดเยี่ยมอยู่แล้ว แต่ชัดเจนว่า Smart Ring ถูกออกแบบมาให้สวมนิ้ว จึงมีความคล่องตัวและสะดวกสบายกว่านาฬิกา และอาจจะเหมาะอย่างยิ่งสำหรับติดตามสุขภาพการนอนหลับ หรือในบางโอกาสที่ไม่สามารถสวมนาฬิกาได้ Smart Ring ไม่จำเป็นต้องเชื่อมต่อกับ iPhone หรืออุปกรณ์อื่นๆของ Apple อยู่ตลอดเวลา จึงมีอายุการใช้งานแบตเตอรี่ที่ยาวนานกว่า แต่ข้อเสียก็คือ Smart Ring ไม่มีหน้าจอ และไม่ซิงก์กับ iPhone แบบเรียลไทม์ Smart Ring มีราคาถูกกว่า Apple Watch โดย Smart Ring ระดับ High-End ในปัจจุบันมีราคาประมาณ 300 ดอลลาร์สหรัฐ หรือราว 1,790 บาท คู่แข่งของ Apple ปัจจุบันมีผู้ผลิต Smart Ring ที่ทำตลาดอยู่แล้ว 2 แบรนด์หลัก ได้แก่ Oura และ Ultrahuman Smart Ring รุ่นที่ 3 ของ Oura สามารถรวบรวมข้อมูลกิจกรรม และวัดอัตราการเต้นของหัวใจ อัตราการหายใจ และคุณภาพการนอนหลับได้ Ring Air และ Ultrahuman สามารถวัดอัตราการเต้นของหัวใจ อุณหภูมิผิวหนัง อัตราการหายใจ เวลาในการฟื้นตัว และการนอนหลับ แต่คู่แข่งคนสำคัญของ Apple อย่าง Samsung ได้เปิดเผย Galaxy Ring ออกมาแล้ว ที่งาน Mobile World Congress 2024 เมื่อปลายเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ในฐานะอุปกรณ์ติดตามสุขภาพรูปแบบใหม่ และคาดว่าจะพร้อมวางจำหน่ายภายในปีนี้ กำหนดการเปิดตัว แผนการเปิดตัว Smart Ring ของ Apple ยังไม่มีใครทราบได้ เนื่องจากยังเป็นเพียงข่าวลือ โดยมาร์คกอแมนจากสำนักข่าวบลูมเบิร์กเคยกล่าวว่า Apple ไม่ได้จริงจังกับโครงการ Smart Ring แต่รายงานของ Electronic Times กลับเชื่อว่า Apple ให้ความสนใจเป็นพิเศษ สรุปแล้วยังเร็วเกินไปที่จะกล่าวถึงราคา และกำหนดการเปิดตัว Smart Ring ของ Apple ที่มา MacRumors iFixit รื้อส่วนประกอบ MacBook Air รุ่นชิป M3 ให้ชมแล้ว iFixit ผู้เชี่ยวชาญในการซ่อมอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ได้นำ MacBook Air รุ่นชิป M3 มาชำแหละชิ้นส่วนให้ชมแล้ว เพื่อสำรวจการออกแบบภายใน ซึ่งเผยให้เห็นว่าแทบจะเหมือนกับรุ่นชิป M2 แต่ก็มีความแตกต่างที่สำคัญเช่นกัน MacBook Air รุ่นชิป M3 ที่ iFixit นำมาชำแหละเป็นรุ่นพื้นฐานของขนาด 13 นิ้ว ซึ่งมีพื้นที่จัดเก็บข้อมูล SSD ขนาด 256 GB และจากการรื้อส่วนประกอบก็ทำให้พบว่า Apple เปลี่ยนมาใช้ชิปการจัดเก็บข้อมูลแบบแฟลชขนาด 128 GB จำนวน 2 ตัว จากรุ่นก่อนใช้ชิปจัดเก็บข้อมูลขนาด 256 GB ตัวเดียว ผลจากการเปลี่ยนแปลงดังกล่าวทำให้ MacBook Air รุ่นชิป M3 ตัวเริ่มต้นมีความเร็วในการอ่านและเขียนไวกว่าตัวเริ่มต้นของ MacBook Air รุ่นชิป M2 เนื่องจากชิป 2 ตัวสามารถอ่านและเขียนข้อมูลพร้อมกันได้ เช่นเดียวกับการทดสอบก่อนหน้านี้ของ MacTech ซึ่งพบว่า MacBook Air รุ่นชิป M3 มีความเร็วในการเขียนเร็วขึ้น 33% และมีความเร็วในการอ่านเร็วขึ้น 82% เมื่อเทียบกับ MacBook Air รุ่นชิป M2 นอกจากนี้ iFixit ยังยืนยันว่า MacBook Air รุ่นชิป M3 ขนาด 15 นิ้ว ตัวเริ่มต้นที่มีพื้นที่เก็บข้อมูลขนาด 256 GB ก็ใช้ชิปจัดเก็บข้อมูลแบบแฟลชขนาด 128 GB จำนวน 2 ตัวเช่นกัน ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ รอรับได้เลย Apple เริ่มการพัฒนาอย่างเป็นทางการ MacBook Pro รุ่นชิป M4 มาร์ค กอแมนจาก Bloomberg ได้จัดช่วงถามตอบที่เน้นไปที่ Apple Car โดยเฉพาะ ซึ่งเขาบอกว่าความแรงของชิปรถยนต์จะเทียบเท่ากับชิป M2 Ultra ถึง 4 ตัวรวมกัน ทั้งนี้เขายังพูดถึงหัวข้ออื่นด้วย โดยจะโฟกัสมาที่การเริ่มการพัฒนาอย่างเป็นทางการของ MacBook Pro รุ่นใหม่กันแล้วครับ กอแมนบอกว่า Apple ได้เริ่มพัฒนา MacBook Pro รุ่นชิป M4 อย่างเป็นทางการแล้วในตอนนี้ แต่ข้อมูลและรายละเอียดเกี่ยวกับชิปรุ่นใหม่เขายังไม่ทราบเหมือนกันตอนนี้ครับ แถมยังไม่มีการประกาศอะไรเลยจากทาง Apple ด้วย สำหรับชิป Apple M Series เกิดขึ้นครั้งแรกในเดือนพฤศจิกายน 2020 กับชิป M1 ตามมาด้วย M2 ในเดือนมิถุนายน 2022 และ M3 ในเดือนตุลาคมปีที่แล้ว ซึ่งเมื่อดูตามนี้แล้วก็น่าจะเป็นเวลาประมาณ 1 ปีครึ่งกว่าที่แต่ละชิปจะเปิดตัว ดังนั้นชิป M4 ก็อาจจะมาในช่วงครึ่งแรกของปี 2025 แต่ช่วงปลายปี 2024 ก็มีความเป็นไปได้เช่นกัน ส่วน MacBook Pro รุ่นล่าสุดที่เปิดตัวจะเป็นชิป M3 M3 Pro และ M3 Max เมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมา ซึ่งทาง MacRumors ก็ได้คาดการณ์ตระกูล Mac รุ่นใหม่เอาไว้ดังนี้ MacBook Pro ขนาด 13 นิ้ว และ 15 นิ้ว ชิป M4 M4 Pro M4 Max ปลายปี 2024 หรือ 2025 MacBook Air ขนาด 13 นิ้ว และ 15 นิ้ว ชิป M4 ปี 2025 iMac ชิป M4 ปี 2025 Mac Studio ชิป M3 Max M3 Ultra ปี 2024 Mac Pro ชิป M3 Ultra ปี 2024 Mac mini ชิป M3 M3 Pro ปี 2024 ที่มา MacRumors และนี่ก็คือข่าวสารวงการมือถือสาระไอทีที่น่าสนใจที่หยิบมาฝากกันในวันนี้ครับ หากผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับ พิเศษตอนนี้คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อ iPhone ราคาพิเศษได้ โดยจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารวงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ เอ็มซ่า Channel รีวิว ด้วยครับ ผมต้นกล้า สวัสดีครับ